คราวนี้ก็มีคนมาใช้บริการกับลุงวิวแบบล้นหลามมาก ลุงวิวก็ถ่ายติดวิญญาณหมดเลยเป็นแบบครอบครัวของคนที่ตายไปแล้วของคนคนนั้นมาติดอยู่ในภาพติดแบบข้างหลังบ้างหรือว่าเป็นลางๆหน้ากล้องบ้างอะไรประมาณนี้จะถ่ายแบบเห็นอะไรแปลกๆในรูปค่อนข้างเยอะ สวัสดีชาวสัมภเวศิลป์ทุกคนครับเราเนส EP นี้เราจะพาทุกคนไปดูประวัติศาสตร์ของภาพถ่ายติดวิญญาณ คือเกริ่นก่อนนะว่า เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งชอบเรื่อง การถ่ายติดวิญญาณประมาณหนึ่ง ถ้าทุกคนดู ภาพเบื้องหลังที่ไปที่เขาสามมุกอะที่เอาพี่กอฟฟูไปด้วยก็จะรู้สึกว่าภาพถ่ายที่เราถ่ายเป็นภาพเบื้องหลัง behind the scene มันจะมีความแบบลึกลับคือเราชอบภาพที่มันแบบว่ามีบางมุมที่มันมืดๆแล้วแบบไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่มันปรักหักพังมีความไม่สมบูรณ์ของมันอยู่เราจะชอบถ่ายอะไรแนวๆเนี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ย ถ่ายที่มืดๆเพื่อที่กูเนี่ยจะได้หวังว่าเวลาซูมไป 500% นะจะเจอเงาอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่าชอบมูดโทนภาพเฉยแล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพติดวิญญาณอะไรเงี้ยเราก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วเด็กๆก็จะโตมากับเรื่องชัตเตอร์ติดวิญญาณใช่ไหมทุกคนน่าจะเคยดูมันก็จะมีทั้งแบบว่าถ่ายติดวิญญาณด้วยกล้องดิจิตอลบ้างโพลารอยด์บ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็มีความเป็นนี่อยู่ไหนๆก็พูดถึง EP ของการถ่ายติดวิญญาณแล้วเราขอโปรโมทนิดนึงจะมี documentary ตัวหนึ่งที่เราได้วางแผนไว้กับพี่หมีตัวหนึ่งนะ feel แบบพระราม8ที่เราได้ลงไปแบบตัดแบบสารคดีอะเรื่องของศาลหน้ามอกรุงเทพอะที่แบบว่าบางคนเห็นศาลหน้ามอกรุงเทพบางคนไม่เห็นนะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นแบบเฟชชี่เห็นหรือว่าเด็กปี2เห็นใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เรากำลังสงสัยว่าเฮ้ยทำไมแต่ละคนเห็นทำไมบางคนไม่เห็นวะซึ่งเราตั้ง topic นี้ไปในตอนของมอกรุงเทพอะที่ลงหลอนจับจิต with Ambience หลายคนก็มาเมนเยอะมากนะทุกคนลองไปอ่านดูดิบางคนเห็นบอกว่าผมเห็นครับเห็นเป็นศาลขาวบางคนเห็นเป็นศาลไม้บางคนเห็นเป็นศาลเขียวตอนแรกเราอ่านตำนานมาก็รู้สึกเฮ้ยทำไมเห็นไม่เหมือนกันวะมันค่อนข้างแปลกก็เลยคิดว่าจะลองเอากล้องไปถ่ายตรงนั้นเลยถ่ายตรงแถวสะพานลอยหรือว่าอะไรก็ตามที่เด็กเขาเห็นกันนะแล้วก็ลองดูว่าในแต่ละกล้องที่เราถ่ายเราจะถ่ายได้พวกกล้อง iPhone กล้องดิจิตอลกล้องฟิล์มกล้องโพลารอยจะไล่ถ่ายไปนะแล้วก็ลองดูว่ามีจริงๆไหมจะเห็นไหมแล้วก็จะพาทุกคนนะไปล้างฟิล์มที่ตึกฟิล์มเก่าตึกหนึ่งของมหาลัยอะไรเราจำไม่ได้เหมือนกันเป็นตึกฟิล์มเก่าๆเลยอะแล้วก็แบบว่าล้างฟิล์มสดให้ดูเลยที่เป็นห้องแดงๆแล้วก็กร่อนน้ำยา ดูกันเลยเพราะว่ามันน่าจะสนุกดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นโครงร่างศาลจริงๆอ่ะเราว่าน่าขนลุกมากมันน่าจะสนุกเนาะอันนี้ฝากโปรโมทไว้นิดนึงเกริ่นมานานแล้วทุกคนน่าจะอยากฟังเรื่องแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวสัมภเวศิลป์ในตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเรื่องของประวัติศาสตร์แห่งการถ่ายภาพติดวิญญาณว่ารูปแรกๆหรือว่าภาพถ่ายติดวิญญาณแรกๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงป่ะไปลุยกัน เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปในปี60นะครับ ไม่ใช่1960เลยนะ1860เก่ามากเป็นปีที่เทคโนโลยีกล้องเพิ่งจะมีขึ้นมาและเราก็น่าจะรู้ว่าคือกล้องที่มันเพิ่งมาในสมัยนั้นนะมันไม่ได้มีหาง่ายเหมือนทุกวันเนี่ยใช่ไหมเรื่องของกล้องเรื่องของเลนส์กล้องมันจะตัวใหญ่ๆหายากๆแพงๆอะไรเงี้ยคือคนที่จะมีกล้องได้ก็ต้องเป็นคนที่แบบทำธุรกิจหรือว่ามีสินค้าที่ต้องการขายแล้วแบบถ่ายภาพแล้วก็เป็นภาพโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเป็นคนที่มีเงินประมาณนึงถึงจะมีกล้องอันนี้ทีนี้ยุคนั้นนะครับจะมีชายคนหนึ่งชายคนนี้เนี่ยชื่อว่าวิลเลียมมัมเลอร์เดี๋ยวเราจะขอเรียกว่า ลุงวิวแล้วกันเนาะลุงวิวเนี่ยตอนแรกเป็นช่างพลอยทำเพชรทำพลอยอะไรเงี้ยแล้วในช่วงนั้นอะเทคโนโลยีกล้องอะเข้ามาลุงวิวเลยมีความสนใจว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีกล้องใช่ไหมเขาก็จะสามารถเอากล้องเนี่ยมาถ่ายพลอยของเขาได้แล้วพลอยในนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ่ายสวยก็จะสามารถแบบปริ้นรูปหรือว่าทำอะไรกรรมวิธีอะไรต่างๆเนี่ยไปแบบไปแปะตามหน้าร้านเพื่อที่จะได้แบบทุกคนเห็นแล้วเอ้ยมันเป็น ad ที่น่าสนใจอ่ะอันนี้คือน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ advertising ที่เป็นภาพถ่ายเลยก็ว่าได้มั้งนะคราวนี้ลุงวิวแกก็ไปซื้อกล้องมามีกล้องอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมแกก็ถ่ายพลอยก็หาวิธีถ่ายอะไรต่างๆมันยุคนั้นก็จะเป็นฟิล์มเนาะถ่ายไปถ่ายมาปุ๊บไปติดแสงในบางอย่างไม่รู้ที่แบบหาเหตุผลไม่ได้อะว่าเอ้ยมันเหมือนวิญญาณอะ เขาคิดว่ามันไม่น่าจะใช่แสงปกติเพราะว่าเขาว่าถ่ายรูปในที่แบบแสงสลัวแบบยิงเข้ากับแค่พลอยของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแสงมันไปเกิดด้านหลังคราวนี้เขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันคือวิญญาณหรือเปล่าวะหรือว่าเทคโนโลยีกล้องที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมันสามารถถ่ายติดวิญญาณได้เขาก็เลยหันกล้องเข้าตัวเองแล้วก็เซลฟี่ตัวเองสรุปว่าเซลฟี่ตัวเองติดภาพถ่ายติดวิญญาณขึ้นมาหนึ่งรูปเป็นวิญญาณของลูกพี่ลูกน้องของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วอะมาติดเป็นโครงหน้าแบบอย่างนั้นเลยอะคราวนี้ลุงวิวก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆละเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็เลยเอารูปเนี้ยไปให้แบบชาวบ้านเอาไปให้เพื่อนดูว่าเอ้ยเขาถ่ายติดวิญญาณมาจริงๆเนี่ยมีรูปยืนยันปึ๊บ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 อะไรเงี้ยคราวนี้ทุกคนก็แตกตื่นกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยติดวิญญาณจริงเหรออะไรเงี้ยก็เริ่มมีคนสนใจเกี่ยวกับว่าอยากจะให้ถ่ายติดวิญญาณของบุคคลที่เคยตายไปแล้วหรือว่าครอบครัวของเขาที่เคยตายไปแล้วเนี่ยเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่1มั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะพอมันเป็นช่วงในสงครามโลกครั้งที่1ก็จะมีการสูญเสียแล้วก็เสียชีวิตเยอะขึ้นใช่ไหมญาติแต่ละคนหรือว่าครอบครัวแต่ละคนที่ออกไปรบก็จะต้องการที่จะเจอลูกของตัวเองหรือว่าเจอหลานของตัวเองอะไรเงี้ยคราวนี้เขาก็ไปใช้บริการลุงวิวว่าให้ถ่ายติดวิญญาณให้หน่อยเพราะว่าลุงวิวเหมือนมีแบบมีความสามารถที่จะถ่ายติดวิญญาณได้แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ถ่ายติดนะลุงวิวสามารถถ่ายติดได้คนเดียวอะไรประมาณนั้น คราวนี้ก็มีคนมาใช้บริการกับลุงวิวแบบล้นหลามมากลุงวิวก็ถ่ายติดวิญญาณหมดเลยเป็นแบบครอบครัวของคนที่ตายไปแล้วของคนคนนั้นมาติดอยู่ในภาพติดแบบข้างหลังบ้างหรือว่าเป็นลางๆหน้ากล้องบ้างอะไรประมาณนี้จะถ่ายแบบเห็นอะไรแปลกๆในรูปค่อนข้างเยอะคราวนี้กิจการของลุงวิวอ่ะมันดีมากเงินไหลทะลักมันแบบเยอะมากเลยนะภรรยาของลุงวิวก็ไม่น้อยหน้าครับก็เลยร่วมกิจการนี้ด้วยโดยการที่เป็นคนทรงเหมือนทำงานควบคู่กันเป็นคนทรงให้ลุงวิวนี่แหละหรือแบบบางคนอยากใช้บริการทั้งคนทรงในการติดต่อสื่อสารด้วยแบบหมอดูอะไรเงี้ยติดต่อให้แล้วก็ลุงวิวก็จะทำหน้าที่ถ่ายภาพแล้วก็ติดวิญญาณออกมาแบบเป็น service 2อย่างควบคู่กันไปคราวนี้ไม่นานครับลุงวิวกับภรรยาโดนแหก แต่ว่าลุงวิวโดนแหกหนักกว่าเพราะว่าเรื่องการถ่ายติดวิญญาณของลุงวิวอ่ะมันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่แบบเหนือธรรมชาติอะไรแบบนั้นแต่ว่าตัวลุงวิวเองอ่ะใช้เทคนิคในการซ้อนภาพเข้าไปก่อนถ่ายซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเทคนิคใช้ยังไงนะแต่ว่าในยุคสมัยนั้นกล้องฟิล์มมันไม่สามารถแบบ process ใน Photoshop ได้ใช่ไหมมันไม่มีดิจิตอลอะไรเงี้ยคือถ่ายแล้วก็จบเลยเป็นล้างสแกนออกมาก็ประมาณนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะมีกรรมวิธีที่จะซ้อนภาพลงไปแล้วก็ล้างฟิล์มออกมาแล้วติดภาพของญาติคนคนนั้นนะโดยที่บ่อยครั้งอ่ะลุงวิวจะมักขโมยรูปหรือว่าขอดูรูปของลูกค้าก่อนว่าหน้าของคนที่ต้องการจะสื่อสารอ่ะเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็ขอดูรูปเสร็จแล้วเขาเอารูปมันอ่ะเหมือนแบบ backup เก็บไว้ด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เอารูปมันอ่ะไปซ้อนตอนสแกนตอนทำสีอะไรเงี้ยตอนแบบล้างภาพอ่ะนะก็เลยเป็นภาพถ่ายแปลกๆขึ้นมาเป็นรูปหน้าของญาติคนนั้นอันนี้คือเรื่องที่ลุงวิวโดนแหกคราวนี้พอลุงวิวโดนแหกครับลุงวิวก็เลยแบบเหมือนแบบล้มละลายในธุรกิจตัวเองนะก็เลยกลายเป็นช่างภาพปกติถ่ายภาพธรรมดาทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ลุงวิวทิ้งไว้ให้อะก็คือด้วยความที่มันมีเรื่องราวของการถ่ายติดวิญญาณนะก็มีคนเอา concept เนี้ยเอาไปทำต่อก็คือช่างภาพคนอื่นเอา concept เนี้ยไปทำต่ออาจจะด้วยวิธีกรรมเดียวกับลุงวิวซ้อนภาพเลยนะแบบถ่ายติดวิญญาณอะไรเงี้ยหรือไม่ก็การแบบเปิดชัตเตอร์แช่ๆไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาแสงปาดๆผ่านอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจป่ะนะคือแต่ว่าใครที่เป็นช่างภาพสายยิงแฟลชเนี่ยก็จะเข้าใจดีว่าเปิดภาพค้างแล้วแบบลากไฟรถอะไรเงี้ยมันจะทำนองนั้นคราวนี้พอมันเกิดแสงแปลกๆอ่ะญาติหรือว่าลูกค้าที่มาใช้บริการอ่ะเขาจะรู้สึกสบายใจถึงแม้ว่าตอนนั้นนะเรื่องของลุงวิวจะแดงพาดไปทั่ว ว่าเอ้ยมันไม่จริงเรื่องของการถ่ายติดวิญญาณแต่ว่ามันสามารถทำให้เขาสบายใจได้ประมาณนั้นเลยนะคราวนี้ก็จะมีคนมาใช้บริการอะไรพวกนี้เยอะมากๆในส่วนของคนทรงอ่ะก็จะเริ่มมีอะไรเงี้ยขึ้นมาว่าเนี่ยเขาสามารถติดต่อสื่อสารได้มันจะมาควบคู่กันคราวนี้หลังจากที่ลุงวิวเสียชีวิตนะครับหรือว่าหลังจากยุคลุงวิวมาที่เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณในยุคแรกๆนะมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิลเลียมโฮปครับวิลเลียมโฮปเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ถ่ายติดวิญญาณเหมือนกันแต่ว่าภาพถ่ายติดวิญญาณของเขาจะสยองกว่าลุงวิวที่แบบเหมือนมีแค่แบบการซ้อนภาพของลุงโฮปเนี่ยจะรู้สึกว่า ใช้เทคนิคหลาย ๆ อย่างเข้ามาประกอบรวมถึงการแบบ exposure แสงลากแสงด้วยแล้วก็ซ้อนภาพเข้าไปด้วยผสมผสมกันมันทำให้เหมือนภาพแปลกๆภาพที่คล้ายแบบติดพลังงานวิญญาณเข้ามาอยู่ในรูปอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ว่าลุงโฮปเองสุดท้ายก็โดนแห่เหมือนกันว่าใช้เทคนิคนี้เทคนิคนี้อะไรอย่างเงี้ยคราวนี้พอลุงโฮปโดนแห่ครับก็มีชมรมชมรมหนึ่งถูกตั้งขึ้นมาเป็นชมรมที่ชื่อว่าชมรมพิสูจน์สิ่งเหนือธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะและในชมรมนั้นนะครับมีสมาชิกตัวเต็งของโลกคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในชมรมนั้นด้วยนั่นคือเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยหรือเป็นที่รู้จักในนามปากกาของเชอร์ล็อกโฮมคนแต่งเชอร์ล็อกโฮมก็อยู่ในชมรมนี้ด้วยชมรมนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นชมรมที่พิสูจน์สิ่งเหนือธรรมชาติก็จริงแล้วก็ตัวเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยครับเขาก็บอกว่ารูปถ่ายเหล่านี้ไม่เป็นจริงแล้วก็แหกกรรมวิธีต่างๆว่ามันแบบว่าซ้อนภาพนู่นนี่นั่นถ่ายย้อนแสง double exposure อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนแหกอะไรประมาณนี้แต่ตัวเซอร์อาร์เธอร์เองอ่ะจริงๆลึกๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนเชื่อเว้ยว่าการถ่ายติดวิญญาณอ่ะมันมีจริงๆแต่ไอ้ที่แหกได้หรือว่าหาสาเหตุได้ก็แหกไปแต่ว่าในเรื่องของการถ่ายติดวิญญาณอ่ะบางรูปเขาหาสาเหตุไปได้มันก็มีอยู่จริงๆอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเคยตามเรื่องประวัติของเขาอ่ะมันจะมีรูปที่แบบ fairy เด็กที่แบบ fairy เป็นเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆอยู่ในรูปอะไรเงี้ยซึ่งคราวหลังแล้วอะตัวเด็กเองอะมาแฉตัวเองอะตอนแก่ว่ารูปเนี้ยเขาแค่แบบตัดกระดาษแข็งมาระบายสีวาดภาพแล้วก็ถ่ายคู่ด้วยกันเองมันไม่เป็นจริงอะไรเงี้ยเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยรู้สึกเลยก็เฮ้ยมันต้องมีจริงสิเหมือนเขาแบบว่าก็ยังไม่เชื่อนะว่าขนาดเจ้าของรูปเขามาแฉแล้วอะตัวเองก็ยังเชื่อว่าโลกของวิญญาณหรือว่าผีมันมีจริงแล้วก็มีการถ่ายติดวิญญาณอยู่จริงๆแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีกลุ่มมิจฉาชีพบางคนที่แบบเห็นช่องโหว่เหล่านี้แล้วก็ถ่ายติดวิญญาณแล้วก็มาขายหลอกลวงอะไรเท่านั้นเองจริงๆเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยก็ดูมีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่ประมาณนึงนะ นี่เป็นเรื่องราวของภาพถ่ายติดวิญญาณจริงๆไว้ว่า ประวัติศาสตร์มันเป็นไงมาไงจริงๆมันก็อะไรอย่างเงี้ยมีความจริงไม่จริงอยู่บ้างในเรื่องนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ยังสงสัยอยู่นะว่าอย่างแบบรูปโพลารอยด์อะเราถ่ายติดออกมามันจะไป processing ตอนไหนวะถูกปะเพราะแบบว่าเรากดถ่ายรูปก็ออกมาเลยอะมันแปลกเรื่องนี้เราอยากจะไปแบบอันนี้มากเลยหรือว่าตามมูลนิธิต่างๆครับพวกกู้ภัยเงี้ยเขาจะถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ไหมมันก็จะมีบางรูปที่แปลกๆเหมือนกัน น่าสนใจนะเพื่อแบบไปทำสารคดีอะไรประมาณถ้าทุกคนสนใจก็ลองคอมเมนต์มาแล้วก็มีอะไรนำเสนอเราจะอ่านตลอดแล้วก็แบบไปคุยกับพี่หมีหรือว่าคุยคนอื่นให้แบบว่าเราสามารถพัฒนาจุดเนี้ยได้ไปในทางไหนบ้างเนาะเพื่อให้ทุกคนจะได้รับคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็เอาเวลาที่มาลงดูคลิปเราให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดแล้วก็สนุกแล้วก็บันเทิงที่สุดเนาะสำหรับผมเน้นสัมภเวศิลป์ในวันนี้แล้วก็คอนเทนต์วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ